โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแส
แต่เช้า สวัสดีครับ
นมัสการครับอาจารย์ครับ
เจริญพรเจริญพร
ก็พบกับเราสองคนแล้วก็หนึ่งรูป
อีกหนึ่งที่ไม่ใช่คน
นะฮะแต่ต้องต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีคนที่ดูบางคนเนี่ยเขายืนยันว่าเอ๊ะพระอาจารย์เองเนี่ยทำไมเป็นพระถึงมานั่งอยู่ในทีวีได้มาเหมือนกับพูดอย่างนี้ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
คือถ้าจะนั่งในตู้เย็นมันก็จะหนาวมากนะฮะเคยมีคนเสนอให้เข้าช่องฟิตแต่ว่ามันเย็นมากเกินไป
อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้มาถึงนั่งนั่ง
เป็น <laughs> เป็นการให้ข้อคิดกับสังคม
ใช่
นะเพราะว่ามันมีข่าวข่าวเกิดขึ้นมากมายกฎหมายว่ายังไงนะกฎแห่งกรรมว่ายังไงนะอยากรู้
เขามองว่าเป็นกิจของสงฆ์เหรือที่ต้องมานั่ง
เอาเป็นกิจสิเพราะเป็นการเผยแผ่ธรรมะอย่างหนึ่ง
อืม
นะสมัยก่อนอาจจะมีรูปแบบเข้าป่าเข้าอะไรไปบรรยายไปสอนตอนบิณฑบาตตอนเทศน์ทุกวันนี้มีสื่อมีอะไรต่างๆมากมายให้โอกาสที่จะให้ธรรมะได้ก็ให้ได้ฮะ
อืม พูดถึงเรื่องป่าเมื่อกี้เอาเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเสือดำ
อืม
โดนยิงตาย
อืม
นะครับคืออย่างนี้นะฮะก็เรียกว่าเป็นประเด็นของสังคมเลยทีเดียวแล้วก็ผมเชื่อว่าคนทั้งประเทศรู้เรื่องนี้กันดีนะครับเป็นเรื่องของเอ่อทางนายเปรมชัยกนสูตร
เจริญพร
ซี อี โอ บริษัทอิตาเลียนไทยนะครับได้มีการเข้าไปที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกนะครับเมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมาเนี่ยตามภาพเนี่ยนะฮะปรากฏว่าไปเจอเนี่ยแหละครับ
โอ้โหอาวุธปืน
เป็นซากซากสัตว์
ครับ
นะฮะมีเสือดำ
อืม
นะฮะแล้วก็มีไก่ฟ้า
มีไก่ฟ้า อืม
ถูกไหมฮะ
แล้วก็มีเก้ง
อ่าไก่ฟ้านี่ไก่ฟ้าหลังเทาเลยใช่ไหมครับ
แล้วข้างหลังเทาแล้วก็เป็นสัตว์สัตว์สงวนด้วยและที่สำคัญก็คือพบเครื่องกระสุนปืนเป็นจำนวนมาก
ครับ เออ
ปืนไรเฟิลติดลำกล้องพบเครื่องกระสุนปืนลูกซองมีการถลก เสือดำมานะฮะ
นี่หนังเสือดำนะฮะ
จัดจะเลยพระอาจารย์
แล้วส่วนของหางเนี่ยเอาไปต้มกินกัน
กลางต้มซุปกินเลยฮะ
นะฮะ แล้วก็รู้สึกจะมีน่องหลังหรือขาหลังสักอย่างนะก็ก็เอาไปกินเหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเขาก็ได้มีการเอ่อเอามาดูนะฮะ
ครับ
ซากต่างๆเนี่ยเขาบอกเขาสลดใจมากเลยว่าทำไมนะฮะถึงทำได้ขนาดนี้
พี่หนุ่มเชื่อไหมว่าทางเจ้าหน้าที่อุทยานคุณวิเชียรกับพวกเนี่ยเขาถามว่าเออคุณเปรมชัยคุณมาที่เนี่ยคุณคุณเจตนามาทำอะไรไหมเรามายิงสัตว์ป่าไหมแกก็บอกว่าแกปฏิเสธนะไม่หลงเข้ามาหลงเข้ามาแล้วก็อาวุธนั้นไม่ใช่ของแก
ครับ อืม นั่นไง
นี่ชัดแกให้อย่างนี้
เอ
แต่เจ้าหน้าที่เขาไม่เชื่อ
อ อืมอืม
เขาก็เลยนำตัวตัวนายเปรมชัยกับพวกไปที่โรงพักทองผาภูมิ
แต่ผมกำลังงงมากเลยว่านี่นะฮะชาวเน็ตนี่นะครับก็เอา ไปเหมือนกับไปหาข้อมูลนะครับเห็นเสื้อที่นายเปรมชัยใส่ไหมฮะ
ครับ อ่าที่เป็นที่ที่ที่เป็นบ้างอะนะสี
เจริญพร
อ่า
สีน้ำตาลเนี่ย
เขาบอกว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อสำหรับใส่ล่าสัตว์โดยเฉพาะเพราะต้องมีการประทับปืน
นี่ นี่
ถูกไหมฮะที่บ่าเนี่ยกันลื่น
ถูก ครับ
เวลาตองเนี่ยอย่างนี้คุณผู้ชม
ครับ
นี่ปึ๊บนะฮะพานท้ายปืนเนี่ยจะต้องประทับอยู่นี่
มัน ใช่
กันลื่นไปอย่างนี้
แล้วมันลดแรงรีคอยเวลายิงพี่หนุ่มและเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ในในวงการนักล่าสัตว์หรือใน
อ่า
เจริญพร
พรานเขาจะรู้กันเสื้อตัวหลายตังค์นะพระอาจารย์สมปอง
ครับ
โอ้โห
เยอะมากเลยฮะ
แต่ทีนี้ทางคุณเปรมชัยแกก็บอกนะบอกว่าโอ้ยจะตายอยู่แล้วขอเข้าป่ามาดูสักทีนึงก็เลยพักผ่อน
อืม อืม
ทีนี้ปรากฏว่าสังคมเนี่ยไม่มีใครเชื่อคำที่คุณเปรมชัยพูดเลย
เพราะอะไรพี่หนุ่มเพราะรู้ไหมเพราะว่าหนึ่งจากการที่มีการนำตัวคุณเปรมใจไปที่พบพนักงานสอบสวนโรงพักทองผาภูมิเนี่ยเขาก็ติดต่อทนงทนายมาแล้วก็ให้การปฏิเสธแล้วก็มีการนำตัวคุณเปรมชัยกับพวกไปฝากขังต่อศาลจังหวัดทองผาภูมิ
อ่า อืม
แล้วก็ปรากฏว่าในคดีนี้ศาลก็อนุญาตให้ประกันตัวไปตัวชั่วคราวโดยตีราคาวงคนละแสนห้าหมื่นบาท
ได้เหรอแสนห้า
คือมันเป็นอย่างนี้พี่หนุ่มเนื่องจากว่าศาลคงพิเคราะห์รายละเอียดว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่ได้คัดค้านการประกันตัวประการที่สองเนี่ยก็คือตัวของผู้ต้องหาเนี่ยไม่มีไม่มีพฤติการที่หลบหนีอันที่สามผู้ผู้ผู้ต้องหาเนี่ยไม่มีพฤติการไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานดังนั้นศาลก็ตีราคาตามที่เอ่อตามอัตราโทษตามความฐานความผิดครับ
อ่า ครับทีนี้ผมถามอย่างนี้นิดนึงอัตราถ้าเขาผิดจริงๆเขาทำไปจริงๆเขาโดนอะไรบ้างไหม
ครับ หนึ่งโทษจำคุกในคดีนี้นอกจากจำคุกแล้วก็มีมีอัตราโทษปรับอีกต้องบอกว่าทางอุทยานเนี่ยเขามีการขึ้นบัญชีไว้อย่างเสือดำเนี่ยเป็นสัตว์สงวน
อืม
รวมทั้งไก่ฟ้าหลังเทาทั้งเก้งปรากฏว่าถูกยิงเรียบคราวนี้ต่อมาเนี่ยต้องบอกว่าทางสำนักงานตรวจแห่งชาติโดยท่านพลเอกศรีวรารังสิพรามกุลก็นำกำลังไปตรวจค้นพี่หนุ่มที่บ้าน
อืม
ปรากฏว่าน่าตกใจพระอาจารย์เจออาวุธปืนไรเฟิลตั้งสี่สิบสามกระบอก
โอ้โห
ทำให้บ่งบอกว่าเอนี่
อืม
คนที่จะซื้ออาวุธปืนไว้กำหนดจำนวนมากขนาดนี้ต้องเป็นคนที่นิยมเป็นนักล่า
ทีนี้ผมอยากจะรู้อย่างที่ถามไอ้พี่สงกานต์ยังไม่ได้บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วเขาจะติดคุกนานเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเขาไปยิงจริงๆนะหรือปรับเท่าไหร่อะไรยังไง
อันนี้ เอาแบบตรงไปตรงมาไม่ต้องเกรงใจใครเลยนะ
อ่า
ผู้ต้องหาทั้งหมดรวมแล้วรวมทั้งคุณเปรมชัยด้วยสี่คน
อ่า
ถามว่าเจ้าตัวใครจะรับอ่ะเขาไม่รับหรอกพี่หนุ่มเขาบอกว่าแม้เขาไม่รับเนี่ยแต่มันมีลายในนิ้วมือดินเอติดตรงตัวตรงตัวอาวุธปืน
อ่า แล้วก็มีการไปติดสินบนเจ้าพนักงานด้วย
นี่มันเป็นข่าวที่ที่ปล่อยกันออกมา
มีคลิปเสียงนะ
มีคลิปเสียงแต่เขาบอกว่าหนึ่งมีการตัดต่อหรือไม่เพราะเขาเริ่มให้สัมภาษณ์แล้วหลังจากที่มีการประกันปล่อยตัวชั่วคราวแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์เป็นละลอกละลอกละลอกเขาก็เขาก็ปฏิเสธอยู่ว่าเอ้ยผมไม่ได้ยิงเขาอาจจะสู้ว่าอ๋อไม่รู้ใครเนี่ยยิงมาแล้วแล้วก็เอามาไว้ให้หรือไม่หรือลูกน้องเขาไปมาเราเชื่อว่าเรื่องนี้พระอาจารย์ลูก
มันพิสูจน์ได้นี่
เจริญพร
น้องเขาต้องรับ
โอ้นั่งเงียบตั้งนานไม่มีบทพูดเลย
บทพูดสิพระอาจารย์เรื่องนี้อ่ะอืม
อ้าว เชิญครับพระอาจารย์ตอนนี้เบรกนี้เราเอาเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยอ่ะพระอาจารย์เชิญเลย
เขาบอกจิตที่ไม่อบรมจะสะสมความลำบาก
อืม
จิตที่มีแต่ความอยากจะสะสมความลำเค็ญเมื่อกี้สะสมทั้งปืนเยอะ
อื
สะสมแบบว่าหนังสัตว์อะไรต่างๆเขามีภาพในอดีตเป็นเสือโคร่งเสืออะไรต่างๆเยอะด้วยนะ
ครับ
คือเขาชอบสะสมอะไรพวกนี้พุทธเจ้าเนี่ยห้ามเลยพระห้ามฉันเนื้อเสือต่างๆ
ครับ อ๋อ
ครับ
มุมหนึ่งก็คือการที่
เอาทำไมพระเจ้าห้ามห้ามฉันเนื้อเสือเลยใช่ไหม
ห้ามฉันเนื้อเสือเนื้อหมีเนื้ออะไรต่างๆ
อืม
ฮะ
เพราะเป็นสัตว์ที่ที่สัตว์ใหญ่สัตว์อะไรต่างๆ
อืม
ครับ
คือเป็นการป้องกันชีวิตไว้เลยพูดง่ายๆการไม่ฉันคือไม่ไม่ให้ฆ่านั่นเอง
อืม
ไม่ให้ทำลายไม่ให้ขายฆ่าไม่ให้ก็ไม่ได้
อืม
อืม
นะแล้วชีวิตมันเป็นสิ่งมีค่าการศึกษาเป็นสิ่งมีคุณที่นั่นเป็นป่าเรียกว่าป่าฝนของเมืองไทย
ครับ
ครับ
มันทำลายสัตว์ก็เหมือนทำลายป่านะอ่าแบบอะไรป่ายังเพราะเสือมีเสือมีป่าปกอะไรที่เขา
อืม
ครับ
ชอบพูดกลอนนั้นกันเพราะเสือไม่มีเอาคนก็ไม่กลัวแล้วก็เข้าไปล่า
อืม ครับ
ฉะนั้นในแง่ของกฎแห่งกรรมเนี่ยโอ้เป็นการทำลายชีวิตสัตว์ใหญ่
และผิดศีลข้อแรกด้วยเนี่ยพระอาจารย์
ข้อแรกเลยทีเดียว
อืมปานาติปาตาเวรมณีสิกขาประทังสมาธิยามิ
นั่นไงก็เอา
อ่า
น่าชัดเลย
ก็เอาของพระไปอีกแหละ
<laughs> ไม่ใช่ผิดศีล
ในขณะที่ ก็ต้องให้กำลังใจโอ้เจ้าหน้าที่นะ
ครับ
คุณวิเชียร
โอ้โห เขาบอกมีกระแสตอนแรกเหมือนจะโดนฟ้องเรื่องไม่เก็บค่าธรรมเนียมแต่ตอนท้ายบอกไม่โดนฟ้องแล้วนะ
ไม่โดนแล้วไม่โดนแล้ว
ครับ
ซึ่งก็ไม่ควรโดนหรอกฮะ
ครับ
คนที่จะให้โดนนี่อาจจะโดนเอง
นั่นไง
เพราะคนทำความดีกล้าสู้อะไรแบบนี้ต้องให้กำลังจิตกำลังใจกัน
ต้องสนับสนุนเขา
คือมันมีกระแสสองแง่สองมุมว่าหนึ่งไอ้ส่วนที่เขาเนี่ยละเว้นไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมหรือไม่อีก
นะสำคัญ
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็มองว่าลองเสียเวลาเขาตามตามระเบียบหรือไม่แต่เรื่องนี้ทางกรมอุทยานมีทางออกแล้วว่าอ๋อเขาสามารถอนุโลมหรือยกเว้นได้จบเลย
ในแง่กฎหมายในแง่กฎหมายมีโอกาสรอดไหม
เออจะรอดไหม
ตัวใครฮะคุณวิเชียรเหรอฮะ
คุณคุณเปรมชัยสิ
คุณเปรมชัย
คุณเปรมชัยหนึ่งยังไงตั้งข้อหาร่วมกันร่วมกันเนี่ยศาลต้องมาพิเคราะห์รายละเอียดว่าคุณเปรมชัยมีส่วนในการกระทำผิดมากน้อยเพียงใดเราเชื่อว่าลูกน้องเนี่ย
วิเชียรเนี่ยไม่โดนอยู่แล้วตอนนี้
รับแน่ๆเราก็ตอบไม่ได้ว่าจะรับแทนหรือแบ่งรับแบ่งสู้หรือปฏิเสธขาด
รับแทนเหรอฮะ อ้าวถ้าเกิดมีการโอ้อย่างนี้ทำยังไงฮะเท่ากับว่ามันเป็นช่องว่างหรือว่าอะไรคือยังไงผมไม่เข้าใจ
คือมันก็ต้องมาเป็นเรื่องของการกระบวนการสอบสวนของตำรวจโรงพักทองผาภูมิซึ่งสังคมกำลังจับตามองดูอยู่ว่าเป็นอย่างไรเรื่องนี้จะเป็นคดีตัวอย่างของสังคมว่าคนมีเงินเนี่ยจะรอดคุกหรือไม่เขาถึงเปรียบเทียบกับคดีสองตายายเก็บเห็ดเลยไงเอาภาพมาวิพากษ์วิจารณ์เอ๊ะทำไมสองตายายเก็บเห็ดเนี่ยถึงตกลงคุกตั้งสิบห้าปีต่อมาลดเหลือห้าปีแล้วคุณเปรมชัยจะโดนหรือไม่อย่างไร
เขาบอกว่าอาจจะรอดเพราะฤทธิ์เดช
อืม
นี่ไง
นี่เงิน
นี่
เดชนะครับ
ทองหรือเปล่าแต่ท่านนายกบอกแล้วจะใหญ่แค่ไหนถ้าผิดผมเอาผิดอยู่แล้วเรา
สำคัญเลย อ่า
นี่ไง
นี่
ไปถึงใครผมจัดการหมดเลยว่าโธ่
นี่ใช่
นี่ไง
แค่นี้
น่าถูก
ไม่มีใครช่วยได้ถ้าผิด
มีปัญหาอยู่แล้ว
ใหญ่แค่ไหนก็มีความผิด
ถูกต้อง
ต้องบอกว่าความในเรื่องนี้นะครับทราบถึงทุนหม่อมหญิงอุบลรัตน์เราก็โอ้โหเห็นแล้วเชื่อว่าหัวหน้าวิเชียรเขาได้กำลังใจ
ครับ
มัน แกบอกแกปิติอ่ะ
แต่ก็
เราเราได้ยินเราก็ปิติพี่หนุ่ม
ที่แน่ๆนะฮะเรื่องนี้ก็เชื่อว่าสังคมเองเนี่ยก็กำลังมองอยู่นะครับว่าจะเป็นไปในทางทิศทางไหนนะครับรวมถึงอย่างท่านนายกก็ได้มีการออกบอกอย่างที่พระอาจารย์บอกเมื่อกี้นะฮะบอกว่าไงนะฮะ
ไม่เป็นปัญหาหรอกใหญ่แค่ไหนผิดผมก็เอาเอาตายอ่ะพูดง่ายๆ
นี่ไงใหญ่แค่ไหน
เอาผิดแน่นอน
ก็ต้องมีความผิดโอเคพักสักครู่นะฮะก็เรื่องนี้ก็เรียกว่าเดี๋ยวเป็นประเด็นสังคมกันต่อไปกันแล้วกันนะครับท่านนายกก็ยังยืนยันนะฮะว่าใหญ่แค่ไหนก็ต้องมีความผิดเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับเก็บนาฬิกาก่อนนะท่านนายกบอกว่าใหญ่แค่ไหนก็ผิดนะ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า อืม
เอาละครับกลับมาสู่โหนกระแสแต่เช้านะครับมาถึงอีกเรื่องหนึ่งนะฮะซึ่งในรอบสัปดาห์นี้โอ้โห
ดังมาก
ดังมาก
พูดถึงเรื่องหมอแสงทุกคนต้องรู้จักพระอาจารย์
คนเป็นหลายหมื่นสามสี่หมื่น
ถูก
ยังไงครับ
นี่
ยืนต่อแถวรอรับยาแก้มะเร็งรักษามะเร็ง
โอ้โห อืม
นี่
โอ้โห
ที่จังหวัดปราจีนบุรี
ครับ
ยังไงฮะ
เขาบอกว่าหมอแสงเนี่ยเขาบอกรอแล้วรอเล่าเหมือนกับข้าวเม่าลอยน้ำ
อุ้ย
คือมันไม่มีความหวังอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็คือเขาหลอกรอใบรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขจากกรมการแพทย์แผนไทยว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะมาให้สักทีคราวนี้เมื่อ
ว่าให้เขาเป็น ให้เขาเป็นอะไรให้หมายให้มาให้อะไร
เขาอยากเป็นหมอพื้นบ้านนะพี่หนุ่มเขาถึงจะได้เอ่อหนึ่งเวลาจะ
อ่าให้เปิดพื้นบ้าน
นำยาแจกจ่ายคนในพื้นที่หรือคนท้องที่เนี่ย
โอ้โหดูคน
มันจะได้ไม่ผิดกฎหมายปรากฏว่ากระทรวงเขาก็บอกว่าเอ๊ะหมอแสงเนี่ยยังนำเอกสารไม่ครบอีกสองฉบับ
อืม
คราวนี้มันมีรายการนึงพี่หนุ่ม
ทำไม
รายการตีข่าวเช้าบอกปุ๊บนะบอกว่าทางกรมการแพทย์แผนไทยรีบไปเชิงรุกไปพบหมอแสงขอเอกสารนั่นสิโอ้เขาไปจริงๆเลย
ฮะ
แล้วเอาเอกสารมาฉบับปุ๊บลุกขึ้นประกาศเลยนะ
ประกาศว่า
บอกว่าใบรับรองหมอพื้นบ้านน่ะได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
เขาบอกได้แล้วไม่ต้องห่วงเรียบร้อยแล้วออกแล้วแต่ปรากฏว่าหมอแสงเขาบอกว่าอู้ยังไม่เชื่อยังไม่เชื่อไม่เคยเชื่อเลยที่แรกบอกผมว่าจะได้และสุดท้ายก็ไม่ได้คราวนี้หมอแสงเขาขู่เลยประกาศเลยบอกว่าถ้ายี่สิบกุมภาพันธ์นี้เอกสารไม่ได้จากกรมการแพทย์แผนไทย
แล้วยังไง พี่ถ้าพี่ตะโกนกว่านี้อีกหน่อยพี่ต้องกินยาหมอแสงนะ
ไม่ได้เดี๋ยวคนความดันเสร็จแล้วปรากฏว่าพี่หนุ่มปรากฏว่าอะไรปรากฏว่า
อ่า
หมอแสงประกาศ
อืม
จะไม่จ่ายยาให้กับคนเป็นโรคมะเร็งพระอาจารย์
หมอแสงระวังวาจาจะไม่ขัดแย้งกับใครระวัง
ทำไม
นี่
จิตใจจะไม่ขัดแย้งกับตัวเองเห็นว่ามีขึ้นสงขึ้นเสียงขึ้นขึ้นหน่อยๆ
อืม เอาถูก
เสียงดังเหรอ
ขึ้นอะไรเขาขึ้นว่าอะไร
ขึ้นเนี่ยเขาบอกเลยแค่ดูนะถ้าไม่ไม่ให้ผมไม่ได้ยี่สิบที่ผมหยุดแจก
เออหยุดแจกเลย
โอ้
หยุดแจกยาเลย
เอ้าอย่างนี้มันไม่การไปเอาประชาชนเป็นตัวประกันเหรอ
ก็นี่คนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเอาคนป่วยเป็นตัวประกันหรือเปล่าทั้งที่
คือถ้าไม่ให้ถ้าไม่ให้เขาเนี่ยก็ไม่ให้ยาแล้วคน
ก็ถูก
คนป่วยก็ต้องออกมาฮือฮือ
ก็นี่แหละเหมือนกับกดดันทางอ้อมทั้งที่อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยกับปลัดกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกแล้วว่าเขาให้แน่นอนอยู่แล้วแต่เขาขอเงื่อนไขอย่างเดียวพี่หนุ่ม
คือ
ว่า
คือหนึ่งคุณจะต้องไม่จำหน่ายถ้าวันใดคุณจำหน่ายเนี่ยคุณจะต้องถูกเพิกถอนใบ
ยึด
ใบใบอนุญาตหรือใบรับรองการเป็นหมอพื้นบ้าน
อนุญาต อ้าวทำไมเป็นหมอพื้นบ้านแล้วขายไม่ได้เหรอ
เขาไม่ให้จำหน่ายเพราะวัตถุประสงค์ก็คือเขาเป็นการช่วยเหลือและที่สำคัญก็คือ
เอาแล้วแต่ต้นทุนเขาก็มีนี่
ก็นี่ไงเพราะว่าหนึ่งเขารับรองหมอมันต้องขึ้นคือการเป็นหมอมันต้องมีใบอนุญาตประกอบโรคศิลป์พี่หนุ่มแต่การหมอพื้นบ้านเขาเอาภูมิปัญญาชาวบ้านในการช่วยเหลือชาวบ้านในท้องถิ่นดังนั้นเนี่ยเรายังไม่เห็นหมอแสงออกมาให้สัตยาบันว่าจะไม่มีการจำหน่ายยาตัวนี้
อืม ก็รออยู่
รออยู่ฮะสังคมจับตาดูอยู่
อาตมาได้รับทราบเบื้องลึกเบื้องหลังมา
ครับ
อะไรครับ
เขาบอกว่าลูกสาวหมอแสงเนี่ยเขาป่วยเขาจริงเขาทำงานไฟฟ้านะ
อ่ะหมอแสงนี่เก่ง
อ่า
พยายามไปรักษาหลายโรงพยาบาลก็ไม่
นะอ่า
ครับครับ
หายแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยยาฝรั่งยาฝรั่งเนี่ย
อืม
อืม
ก็เลยคิดหายาสมุนไพรไทยนี่แหละ
หนทาง
หาหนทางรักษาแล้วหายแล้วดีขึ้น
อืม อื
หลังจากนั้นก็เลยเอาเลยพอลูกสาวหายป่วยหายไข้ลูกนะหายป่วยหายไข้ก็เลยทำยาแจกคน
อืม
แล้วทำแล้วก็กินดีขึ้นไงคนไปรักษาหลายที่ไม่หายไง
อืม
เนี่ยวงการแพทย์แผนไทยเขาก็เลยแบบว่าก็ก็ชื่นชม
อืม
อืมชื่นชมชื่นชมกัน
แต่น่าน้อยใจอย่างหนึ่งว่า
ว่า
เวลาพอสมุนไพรไทยแพทย์แผนไทยขึ้นมาแล้วเหมือนจะโดนตัดแข้งตัดขา
อืม
เลื่อยขาเก้าอี้ปิดทางหรือเปล่า
อืม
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 อย่างนี้เป็นต้นนะ
ครับ
นั่นเขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วก็มีเจตนาที่ดี
อืม
ครับ
การช่วยเหลือคนอะไรอย่างนี้เป็นสิ่งที่ที่ดี
ครับ ครับ
แต่ว่าด้วยมาตรฐานอะไรทุกวันนี้ของทางฝรั่งทางโลกมันก็อาจจะต้องเอามาจับหลายอย่าง
อืมอืม
ครับ
ครับ
อ่าจริงๆก็ให้กำลังใจถ้าช่วยเหลือคนอย่างนี้
คือ คือร้อยกำลังใจแต่นี้นั้นทางกระทรวงสาธารณสุขหรือทางพี่น้องประชาชนส่วนมากอีกส่วนหนึ่งเขาก็มองว่าเอ๊ะ
คือตรงนี้เขาแบ่งเป็นสองมุม
ใช่อีกส่วนหนึ่งเขาก็เขากำลังคิดว่าต่อไปจะเป็นการทำธุรกิจหรือเปล่าเราก็ต้องคอยจับตาช่วยกันดู
อ่า อ๋อคือกลุ่มหมอแสงจะขายอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกขายจำหน่ายขายตรงมันไม่ได้สิฮะเพราะใบใบอนุญาตหรือใบรับรองการเป็นหมอพื้นบ้านเนี่ยมันจะต้องไม่มีในเรื่องของการจำหน่ายจ่ายยา
ถ้าทำทำได้ไหม ทำได้ไหม
อืมอ่ะ
ไม่ได้แล้วจำหน่ายไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลยพระอาจารย์
นะฮะอ่าแล้วแล้วเห็นบอกอีกอันในเรื่องเรื่องอะไรนะว่าถ้าเกิดไปรับยาต้องมีซานเซ็นอะไรนะ
นี่เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งเกือบลืมเลยก็คือหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมคนชาวบ้านเวลาไปรับยาต้องไปเข้าคิวลงประจำวันที่โรงพักตำรวจได้เมื่อยเลยนะประจำวัน
ยังไงยังไง
เออเออ
ลงประจำวันเป็นหลักฐานลักษณะว่าถ้าข้าพเจ้าได้รับยาไปแล้วหากเกิดถึงแก่ความตายจะไม่ติดใจเอาความใดๆทั้งสิ้นเมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บคนก็ไปถามหมอแสงว่าหมอแสงคุณรักษาได้จริงเนี่ยทำไมคุณต้องลงประจำวันแกก็สวนฝับเลยนะ
ว่า
อ้าวทำไมเวลาตามโรงพยาบาลผ่าตัดทำไมต้องเอาญาติรับรองอ่ะ
อ่า
เออ
อ่านี่ก็น่าสงสัยเหมือนกันแต่จริงๆแล้วตำรวจเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีหน้าที่ลงประจำวันในเรื่องนี้แต่เขาต้องการจะช่วยเรื่องของการอำนวยความสะดวก
อื
แค่นั้นเองครับ
มอืมอืม
แต่ได้ไหมขออนุญาตอย่างนี้
ก็คือหนึ่ง
อะไรฮะ ยังไงฮะ
ลงลงประจำวันไว้ฮะแต่นี่นั้นถ้าเกิดมีข้อพิพาทกันศาลจะเป็นผู้ชี้ขาดครับ
เหมือนแบบลงได้ไหม
อ่า
ตำรวจแค่เขียนแค่บันทึกเป็นหลักฐานเฉย
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่ายาหมอแสงหมอแสงไม่แจกแล้วทำยังไงอ่ะ
ก็เดือดร้อนเลยครับตอนนี้
ก็ต้องไปพึ่งหมอเสงหรือเปล่า
ผู้หมอเสงเนี่ยเขาแข็งแรงนะอายุแบบแปดสิบเก้าสิบก็ยังมีลูกได้
แข็งแรง
มีลูกได้
นี่ นี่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 หมอแสงลูกศิษย์พระอาจารย์สมปอง
อ่า อ่ะโอเคมีเรื่องอะไรต่อไปไหมฮะ
อ้าวเรื่องต่อไปก็พอแข็งแรงไง
ฮะ
ผู้ชายก็อยากไปดูแลผู้หญิง
อ้าว
อ้าว
นี่ดาราดิ
ดาราดารา
โอ้โหนี่ดัง
ทำไมฮะใครฮะ
เคยเคยร่วมงานกันคุณโยมโบวี่
เลยเนี่ย อืม
เคยเอาตรงๆนะอาตมาเคยไปส่งที่บ้านเลยนะ
อ้าว
นี่นี่นี่ความลับนี้ไม่มีใครรู้เลย
อุ้ยไปส่งอะไรเขาล่ะฮะ
อัดรายการด้วยกัน
อืม
ก็โบกแท็กซี่
อ๋อ
อืม
อ่าแล้วก็มีโยมคนหนึ่งบอกเออพระอาจารย์ไปคันนี้
อยู่ในซอยมายาลาบใช่ไหมน้องเขาเนี่ย
อืมไม่รู้เหมือนกันไปกลางคืนอุ้ยไปกลางคืนด้วย
อืม
พอดีอาตมาเป็นคนพูดเองนะว่าไปส่งไม่ได้ผู้หญิงกับพระจะนั่งไปด้วยกันไม่ได้
อืมอืม
แป๊บเดียวเขาเอากระจกรถออกมาพระอาจารย์แท็กซี่อยากจะไปส่งพระอาจารย์เอาเอาไงดีล่ะอาตมาก็เลยนั่งหน้าคู่กับโชเฟอร์
อืม ฮะ ฮะ
คุณโบวี่ก็เลยนั่งข้างหลัง
อืม
ครับ
ก็ไปส่งแล้วเพราะมันตอนนั้นมันค่ำแล้ว
อ่า
ก็กลัวเกิดอันตรายก็เลยไปส่ง
ครับ
ฉะนั้นเรื่องนี้รู้ลึกเลย
อืม
มีคนแชทมาหาคุณโบวี่
อ้าว
ว่า
น้องโบวี่ผ่อนบ้านเองหรือเปล่าครับเดือนละเท่า
อ้าว
อ่า
ไหร่เดี๋ยวพี่จัดการให้
อุ้ย
ขอดูแลด้วยไหม
เหรอ
พี่ไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวเลยนะจะมีใครยังไงไม่ใช่ประเด็น
อืม อืม
เออ
อยากจะดูแล
ครับ
คุณโบวี่จริงๆต้องขึ้นแบบเหมือนหมอแสงเมื่อกี้
อืม
อ่า
ไม่ขึ้นเลยตอบสวยๆเลย
เอาว่า
ว่า
เงินไม่ได้ซื้อได้ทุกอย่างนะคะ
อืม
เหรอ
โอ้ผู้หญิงก็มีศักดิ์ศรีนะคะ
อืม
อื
จะมาอะไรแบบนี้คุณก็มีเมียอยู่แล้ว
โอ้โห
โอ้โหตอบสวยเลย
นี่ไง เออเออเออ
แล้วคนที่ลงชื่อนั้นรู้ไหมชื่อใคร
ใครใคร
รู้ไหม
ใครอ่ะ
อาจารย์รู้ไหม
ไม่รู้สิ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
ต้องถามพระอาจารย์ไง
นึกว่าจะรู้เนี่ยคนเราก็พอมีความหย่งความอยากอะไรก็อยากจะไปอะไรอย่างงี้กับเขา
ไม่รู้
อย่างนี้ผิดศีลนะ
โอ้ข้อสามเต็มๆเลย
อ่า
กาเม
ข้อกามีตัวเองมีมีเมียอยู่แล้วด้วย
เขายังไม่เขาอาจจะยังไม่มีเมียก็ได้
เขาบอกมีแล้วไม่ใช่เหรอ
น่าจะไม่รู้มีหรือยัง
โบวี่บอกว่ามีแล้ว
อืมเรา
บอกไม่รู้ได้ยังไง
เราก็ไม่รู้
เออเขาคุย
ผมก็พยายามปิดแล้วนะ
เขาคุยกันเขารู้แล้ว
ไม่ผมตอนที่ผมส่งไปผมก็ไม่ได้บอกนะ
อ่า ได้ไหม
อาตมาอุตส่าห์ไม่ชงไปว่ายังมีคนที่ใสเหมือนคุณหนุ่มอีกเหรออุตส่าห์ไม่พูด
ก็เลยแล้ว
นี่
อ่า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 
คุณก็มาพูดเอง
แต่พูดถึงพระอาจารย์มีน้ำใจนะเขายังมีน้ำใจไปส่งกับตัวของโบวี่
ทำไมฮะ
ถูกต้อง
แต่วันก่อนมาอัดรายการผมขอไปด้วยบอกรถเต็มปิดประตูปั้งเลย
ทำไม ฉะนั้น
ให้ผมกลับเองรถก็ว่างรถตู้อ่ะ
ฉะนั้น นี่
ฉะนั้นทำไมฮะ
นี่จะให้ข้อคิดแล้วเนี่ย
ครับ
ความอยากที่ความอยากที่ขาดความดี
จริงๆเลย อือ
จะสร้างราคีให้กับสังคม
อ่
อืม
เนี่ยคนคนนี้เนี่ยอยากขาดความพอดีเลย
า
อืม
ไม่ดี
สร้างราคีให้สังคมเลย
นะครับโอเคมีเรื่องอะไรอีกไหมฮะมีเรื่องอะไรอีกไหม
ไม่ได้เลย
โอ้นี่เลยกำลังไฟกับผมเลย
ฮะ อะไร
หวยสามสิบล้าน
ยังไม่จบอีกแล้ว
สรุปคือยังไงเนี่ยมันไม่จบไม่สิ้น
นี่
มหาภารตะมหากาพย์
นี่ คือพระ
อ่ะเดี๋ยวกันนะผมบอกว่าฝั่งพี่ยืนข้างใคร
ไม่เราเป็นกลางแต่เราก็เชียร์เราเชียร์ครูปรีชาแต่พระอาจารย์เนี่ย
ครูปรีชา ลุงจรูนลุงจรูนสู้สู้
ถือ ถือหางของ
ลุงจรูนสู้สู้
นี่แต่ตอนนี้ใครไปยืนอยู่ข้างครูปรีชาถูกสังคมด่าเละนะ
ของลุงจรูเลย ไม่ไม่คืองี้เราเนี่ยเราเป็นกลางและเราวิพากษ์แล้วเราอยู่คอยตรงกลางตลอดเวลาเราพูดด้วยเหตุด้วยผลว่าระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนเป็นอย่างไรแต่จริงแล้วเราเนี่ยมีจุดยืนแน่นอนครับท่านผู้ชมครับเราอยู่ตรงฝ่ายคนที่ชนะ
อ่า ใครชนะก็อยู่ฝั่งนั้น
อาตมาได้คลิปเสียงมาด้วย
อ่า อุ้ยเออคลิปสิ
สามสิบเก้าวิเลย
คืออะไรครับขอฟังหน่อยได้ไหม
ถูกนี่มีมีมีถูก
อ่ามีฟังมีฟังมีฟัง
เนี่ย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 จะเล่าเองซะหน่อยมีคลิปเสียงนะ
ช็อกตายแล้วมั้งถูกข้างหน้ามันถูกเปล่า
อะไรนะ
ไอ้เจ็ดสองหกข้างหน้ามันตรงเปล่า
ไม่ตรง มันสามสามเจ็ดไง
เหรอ
อืม
สามสามเจ็ดเจ็ดสองหกเหรอ
อืม
ตายเลยนี่วนมาดูนี่กลัวช็อกตายเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็นึกว่าถูกมาที่หนึ่งช็อกตายอยู่คนเดียวเลย
อืม
ได้เท่าไหร่ใต้ดินได้ไปเท่าไหร่
แม่บอกอาจารย์ผัวห้ามชกแม่
แสนเดียวไม่ ก็ได้เท่าทุนคืน
หรือไม่ใช่ไอ้เจ็ดสองหกนี้ได้แทงปะ
แพงแต่เจ้าไม่รับก็ตีคืนมา
อ๋อที่เขาก็ไม่รับไม่ได้เลยแป้งมันรู้
ตอนนี้คนก็บอกเนี่ยคือเสียงของครูปรีชานะครับแล้วก็มีการพูดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ถูกรางวัลลอตเตอรี่
เดียว อ่า
แล้วไปพูดกับป้าบินก็คือป้าที่ขายลอตเตอรี่ให้
อืม
ปรากฏว่าครูปรีชาออกมาสวนเหมือนกัน
เขาบอกว่าไม่ใช่ตัดต่อ
นั่นไง
นั้นพระอาจารย์อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปดีใจ
เขาก็บอกแล้วเขาก็ยอมแล้วไงเขาก็บอกแล้วไงไม่ใช่ตัดต่อเป็นของจริง
อ่า
บอกไม่ใช่บอกเป็นเทปตัดต่อเขาว่าอย่างนั้น
ไม่มันตัดต่อพระ
อ๋อเหรอ
อ่า
อาจารย์
โอ้เสียงนี่ชัดเหลือเกิน
อาจารย์อาจารย์อาจารย์อย่าเพิ่งถือหาง
แหม
อ่านะครับ
มันพลิกได้ตลอดเวลานะพระอาจารย์
ถูกแค่ใต้ดินคิดจะบินไปรางวัลที่หนึ่ง
นี่
สามสิบล้าน
แต่ผมบอกเลยนะ
นะ
คดีนี้นะเรื่องนี้นะ ถ้าเอาผมไปขึ้นศาลนะ
อ่า
ผมบอกเลยว่ารู้เลยว่าใครชนะ
อ้าว
นี่
อ่า
นี่ นี่
อ่าอ่าอ่า
รอรอ
นี่ บอกแล้ว
วันนั้นยังครูปรีชาอยู่เลยวันนี้เริ่มรอ
เราไม่ได้ถือหางคุณครูปรีชาแต่เราเป็นกำลังใจให้ครูปรีชาพิสูจน์ให้ได้ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ครูปรีชาก็ต้องไอเลยครับ
นะ
คุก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 
อ้าว
นี่ไง นะอ่ะนะครับก็เรียกว่าตอนนี้ครูปรีชาก็เหนื่อยนิดนึง
เหนื่อยครับเหนื่อย
นะเพราะไหนไหนจะต้องเหนื่อยกับเรื่องของลอตเตอรี่แล้วต้องมานั่งเหนื่อยกับคนที่จะบอกว่าโอ้ยขุนช้าง
อืม
นะโป้งเหน่ง
ไม่
อืม
นู่นนี่นั่น
ภูมิใจดู ดูท่านั่งดูท่านั่งทีมลุงจรูญ
เดี๋ยวก็รู้พลิกหรือไม่พลิกเดี๋ยวรู้
เอา โอเคโอเคนะครับเดี๋ยวกลับมาต่อครับ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
เอาละครับกลับมาสู่โหนกระแสแต่เช้าแหม่กำลังหาข้อมูลอยู่เลย
ครับพี่หนุ่ม
มันมีการไลฟ์สดของโป้อานนท์โป้อานนท์กับอีคิว
ใช่ครับ
คือเขาจะต่อยกัน
เอ้าจะต่อยอยู่เนาะ
เขาจะต่อยกันเขามีการวางเดิมพันนะฮะสี่สอง
อืม
โอ้
ต่อยกันแบบว่าเละเทะเลยคือฝั่งโป้จะมีสี่คนส่วนอีกฝั่งฝั่งอีคิวนี่มีสองคนขึ้นเวทีต่อยกันแล้วก็มีเงินพนันแปดล้านสิบล้านนั่นเขาว่ากันงั้น
โอ้โหมันแน่
พี่หนุ่มเห็นเขาบอกว่าก่อนหน้านี่จะ อี คิว ที่จะไลฟ์สดในวันนี้นะโป้เคยไลฟ์สดแฉก่อนว่า
อ่า
อี คิว เป็นยังไงอะไรต่างๆไม่กลัวต่างๆมา
อีคิวนี่เป็นนักมวย
อัพนักมวยมาอัพยงอัพยาเขาบอกเขามีคลิปหลักฐานเด็ด
ส่วนโป้นี่เป็นนักเลง
ถูกต้องปรากฏว่าพอ อี คิว เห็นโป้ไลฟ์สด
อืม
ตัวเองนั้นปุ๊บวันนี้ อี คิว ไลฟ์สดยาวเลยบอกว่าเนี่ยเป็นการหลอกคนล้มต้มคนดูโอ้โหนี่มีการมาตรงมาที่ไม่ล้มมวยเนี่ย อี คิว แฉแหลกเลยวันนี้
วันนี้เละเทะเลย
วันนี้เละเทะเลยก็ต้องรอดูครับว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จเชื่อว่าระยะเวลาเนี่ยสังคมจะจับตาดูทั้งสองคน
คือเรื่องของเรื่องในอีคิวก็ออกมาบอกพระอาจารย์เขา
ครับ
เจริญพร
บอกจริงๆตอนแรกเลยเนี่ยนะฮะที่โป้ติดต่อมาจะชกนู่นนี่นั่นน่ะทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนการของโป้หมดเลย
อ้าว
อีคิวเนี่ยบอกเลยว่าโป้เนี่ยจ้างผมล้มมวย
อ้าว
อืม
ให้ชกกันแล้วก็ให้อีคิวเนี่ยแพ้
นั่น
พอแพ้เสร็จเนี่ยแล้วก็แบบจะได้เงินแบบประมาณแล้วเดี๋ยวจะแบ่งกันครั้งแรกเลยเนี่ยแบ่งกัน สี่สิบ หกสิบ
อืม
อีคิวเหมือนจะจะยอมนะหลังๆ โป้มาบอกอีกขอเป็น สามสิบ เจ็ดสิบ หลังจากนั้นจะมาเป็นอีคิวบอกพอแล้วจบไม่เอาเลย
อืม
แล้วก็มีการเอายงเอายาอะไรมาพูดถึงนะเอามาให้อีคิวกินด้วยนะ
อืม
ผมก็เพลินเลยนั่งฟังเลยพี่สงกานต์ส่งมาให้ดู
ครับ
อืม
เออคือตอนนี้เลยกลายเป็นว่าเขาบอกเขาจะชกจริงชกแน่สิบสองกุมภา
เจริญพร
แต่ชกกันแบบคราวนี้จริงจังแล้วเขาบอกไม่มีการล้มมวยเพราะว่าเขาชกมวยมานานมากอีคิวเขาบอกอย่างนั้นส่วนโป้เองตอนนี้ก็ยังนิ่งๆอยู่
อืม
กบดาน
แต่ตอนนี้ที่ที่เราจะฝากคือให้นายกสมาคมมวยอาชีพเนี่ยมาดูแลนิดหนึ่ง
อืม
รวมทั้งกองปราบปรามท่านจะต้องไปตรวจสอบด้วยว่ามันมีการอัพยงอัพยากันจริงหรือไม่อย่างไรและเพื่อความเป็นธรรมเพราะว่าขณะนี้สังคมกำลังสนใจแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะมีการล้มมวยกันจริงหรือไม่อันที่สองมีการโฆษณาทางโซเชียลว่าเป็นการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าก็ช่วยกันติดตามดูครับ
นี่ไง ครับ
ส่วนกฎแห่งกรรมก็
เออล้มมวยเนี่ยผิดไหม
โอ้ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดีถ้าเป็นนักมวยที่ดีล้มมวยไม่ได้มันหมดอนาคตเลยนะ
ครับ
เออ
ไม่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเอง
อืม
ครับ
ใครจะจ้างใครจะให้หกสิบสี่สิบเจ็ดสิบสามสิบห้าสิบห้าสิบก็ไม่ควร อันนี้ถูกต้องแล้วที่ทำตามหน้าที่ของตัวเอง
อืม
ครับผม
อย่างนั้นเสียหายว่ามียาเสพติดมาเกี่ยวข้องด้วย
เดี๋ยวเราต้องรอดูว่าทางฝ่ายใดพูดจริงพูดเท็จก็เชื่อว่าระยะเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
อาจจะฟันร่วงได้
ฝ่ายไหนพูดจริงเราอยู่ข้างนั้น
ถูกเป็นนโยบายเลยครับท่านอาจารย์
ฝ่ายไหนพูดไม่จริง <coughs> อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับฟันได้
อาถูก
ทำไมฮะ
อาจจะโดนต่อยฟันร่วงไง
อ้าวนี่พูดถึงเรื่องนี้ก็มาเรื่องของหมอแล้วครับหนึ่ง
วันนี้ไม่ได้ฟันร่วงไปจัดฟันแฟชั่น
ยังไงเรื่องหมอทำไมฮะ
โอ้โห
ใช้อุปกรณ์ไม่ถูกต้องไม่ถูกตามหลัก
ใครเนี่ย
ผ่านไปเจ็ดเดือนโอ้
ว้าย
ย
นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ขออภัยใครทานอะไรอยู่
หมดปากฟันร่วงหมดเลยอ่ะ
หมอลูกศิษย์ส่งเคสมาครับว่าอุ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
ทั้งฟันคุดฟันเก
ป้า
อุสารพัด
นี่ฟัน ฟันชิวาว่าบ้านผมยังสวยกว่านี้เลยนะ
นั่นไง
นี่เยอะเลยพระอาจารย์
และคุณหมอมาบอกข่าวร้าย
ทำไมฮะ
แก้ไขไม่ได้ด้วย
อุ้ย แล้วทำไงอ่ะ
เรา เราเห็นเราก็ยังหวังไปถึงไทยหรือเกาหลีศัลยกรรมที่เขาเก่งๆอ่ะ
ไม่เดี๋ยวพระอาจารย์ที่เขาไปดัดฟันเหรอ
ไปดัดฟันแฟชั่นอุปกรณ์
เดี๋ยวขอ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 หยุดตรงนี้นะหมอลูกศิษย์ส่งเคสมาให้ดูคนไข้ไปจัดฟันแฟชั่นมาเลยเป็นอย่างนี้แล้วมาขอให้หมอช่วยรักษาให้ครับไม่อยากเจอแบบนี้อย่าไปจัดฟันแฟชั่นหมอรายงานว่าเคสนี้ไปทำจัดฟันแฟชั่นมาแค่เจ็ดเดือน
ผมมันเป็นกันได้ขนาดนี้เชียวเหรอพระอาจารย์
โอ้สภาพเป็นอย่างนี้เลยอ่ะเปลี่ยนไปอย่างนี้เลยอ่ะ
อุ้ย
คือจริงๆแล้วมันฟันคุดเดิมหรือเปล่าอาจารย์เจ็ดเดือนมันจะขึ้นแบบนี้เลยจัดฟัน
โอ้โหเขาเขาดัดฟันแฟชั่นไงอุปกรณ์มันไม่ถูกต้องไง
โอ้โห
ไม่ได้กินข้าวยังไงเนี่ยอันนี้ผมลักษณะเหมือนฟันเหมือนเป็นเครื่องปั่นนะ
ผมดูตอนแรกเนี่ยพี่หนุ่มกับพระอาจารย์ครับผมนึกว่าเป็นปลาเปลี่ยนหญ้า
โอ้มลงมาเลย
โอ้โห
ให้กำลังใจน้องเขาหน่อย
ไม่ใช่นี่ฟันคนเลย
เนี่ย
แต่นี้มีทางเดียวแล้วคงจะต้องไปไปไปผ่าตัด
นั่นแหละ
กรามเกิมอะไรไปแบบดามเหล็กไปอะไรสักอย่างแล้วล่ะฮะ
เรื่องใหญ่เลย
คือถ้าแก้แบบธรรมดาแค่ดัดคืนนั้นยากละ
เรื่องใหญ่เลยมันต้องต้องฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งเลยนะละเมิด
ได้ใช่ไหม
เรียกได้เลยครับฟ้องตัวหมอกับไอ้ตัวของนิติบุคคลที่เป็นเจ้าของ
ไอคนที่ทำมันเนาะ
เห็นภาพวันนี้หวาดเสียวหน่อยก็เตือนไปทางวัยรุ่นวัยรุ่นหรือใครก็ตามที่จะดัดฟัน
กิจการ อืม
ถ้าดัดก็ต้องดัดให้ถูกต้อง
อืม
ดัดแบบว่าอาจจะต้องเสียงบเสียเงินเยอะหน่อยแ
ครับ
อืม
ต่ให้มันถูกต้องเพราะถ้าเกิดแฟชั่นมันจะเป็นโอ้โหน่ากลัวมากบางทีหลุดหมดปากก็มีฟัน
พระอาจารย์ดัดฟันบ้างไหม
ไม่ไม่ได้ดัดนะฮะสมมติจะดัดนิสัยแล้วก็
อ้าว
หลวงพ่อจะเน้นดัดสันดานดัดอะไรต่างๆนิสัย
โอ้โห โอ้โหนี่เลยอันนี้
ให้ดีขึ้นฟันโอเคแล้ว
อันนี้ต้องไปที่กรมคุมประพฤติเลยถ้าดัดนิสัยเนี่ยกรมคุมประพฤติเลย
เคยถามคุณปู่ปู่
ครับ
ครับ
คุณปู่อายุเยอะแล้วแต่ว่าฟันแกแข็งแรงแต่ถามว่าคุณปู่ใช้เกลือหรือใช้อะไรฟลูออไรด์เหรอคุณปู่บอกก็ใช้ทั่วไปนั่นแหละแต่คุณปู่ที่ฟันไม่ร่วงไม่อะไรน่ะเพราะคุณปู่ไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
ครับ อืม อ้าว
อ่าไม่ชอบยุ่งเรื่องใคร
นี่มีประโยชน์
ฟันก็เลยยังเหมือนเดิมฟังไว้นะ
ดี ดีเลย นี่ประโยชน์เลยได้เออรายการรายการเราไม่ได้เลย
ถ้างั้น ผม เราสองคน เราสองคนที่มีสิทธิ์อะไรอย่างนั้นต้อง
ยัง
ไม่ใช่
ต้องไปทำฟันหรือเปล่า
เราเนี่ยมันต้องสองคนกับหนึ่งลูก
อืม
อ๋อนั่นไงป้าอาจารย์เขา
อย่ายุ่งเรื่องชาวบ้านก็พอ
อ้าวโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราก็ประมวลแล้วรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องที่ดังเป็นอันดับหนึ่งเลย
สองคนกับหนึ่งลูก ครับ
ตอนแรกเป็นเรื่องของหวยอยู่ดีๆโดนเรื่องของเสือดำเนี่ยมาเบียดบังแล้วเรื่องหวยก็เริ่มจะนะฮะจัดอันดับก็คือตกมานิดนึงละเรื่องของเสือดำของคุณเปรมชัยนี่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งส่วนเรื่องของนาฬิกาก็หายไปแล้ว นะครับอันนี้ก็ต้องไปตามกันต่อไป
คือคือผมปวดศีรษะมากเลยพระอาจารย์ครับ
พอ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 ท่านนายกบอกว่าใหญ่แค่ไหนก็
ผมผมปวดมาก
แต่พี่ก็ต้อง
ผมปวด
ผิดก็ต้องจัดการเอาแล้ว
จัดการ
ผมผมปวดนะฮะ
ครับผม
ศีรษะ
อ้าวโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจริญพร
นมัสการครับ